สวัสดีนะครับโซล่าเซลล์สระแก้วนะครับ อันนี้เจาะเมื่อวานนะครับบ่อ อันนี้มาติดตั้งปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม1,100นะครับ แรงครึ่งครับ เป็นบ่อ4 นิ้วนะครับ น้ำเต็มท่อเลย โน่นนะครับแผง 4 แผง 1,100ครับ ประมาณนี้ น้ำบ่อนี้ถือว่าดีนะครับ อันนี้ติดตั้งตามงบครับ ครับ 4 แผงครับเป็นโพลี340 วัตต์นะครับ โพลี340 วัตต์4 แผงนะครับ น้ำก็ประมาณนี้เลย ไหลทั้งวันครับ แบบนี้ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับเจาะบ่อบาดาลหรือว่าติดตั้ง ปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์นะครับหรือปั๊ม หอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับที่ร้านโซลาร์เซลล์สระแก้วนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับติดกับ ปั๊มเชลนะครับเขาฉกรรจ์นะครับ ตอนนี้ปั๊มแฮนดูโร่นะครับ ประกันให้เต็มที่เลย2 ปีครับ ถ้าติดตั้งทางร้านนะครับร้านไปติดตั้งนะครับคือมีปัญหาอะไรคือเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ2 ปีเต็ม ประกันยาวๆเลยนะครับ แฮนดูโร่ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ